ทำไมฉันต้องยกโทษให้กับคนอื่น ทำไมฉันต้องดำเนินในความรัก เท่ากับพระวจนะของพระเจ้าตกลงบนหัวใจที่ตื้นเขิน แต่เมื่อเราใช้เวลามากขึ้นกับถ้อยคำของพระเจ้า พระเจ้าประทานความสว่างให้กับเรา เราจะเห็นในโลกฝ่ายวิญญาณ เราจะเห็นในลึกซึ้งมากขึ้น เราจะมีเนื้อดินที่ลึก พระวจนะจะหยั่งลึกลงไปในหัวใจของเรา ตอนนี้การยกโทษให้กับคนอื่นจะเป็นเรื่องที่คุณไม่ต้องเก็บมาคิด มันจะเป็นไปโดยธรรมชาติ มันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ มันจะเป็นไปได้โดยง่าย ผมจำได้ในชีวิตของผมนะครับ เมื่อก่อนใครขับรถปาดหน้าผม ผมจะต้องเอาคืนให้ถึงที่สุด แต่เดี๋ยวนี้ไม่อยู่ในความคิดเลย เขาขับผ่านมาเราอธิษฐานเผื่อเขาให้เขาไปให้ถึงทางที่หมายของเขา ไม่ได้เก็บมาคิดอีกเลย ถามว่าชีวิตแบบไหนที่ดีกว่ากัน ฮะ ชีวิตแบบที่ยกโทษให้กับคนอื่นได้ เอเมน ชีวิตแบบที่ดำเนินตามพระวจนะของพระเจ้าโดยอัตโนมัติ แต่ก่อนอะไรก็ตามที่อัตโนมัติได้ต้องอาศัยการทำซ้ำๆ บางครั้งการทำซ้ำๆมันอาจจะน่าเบื่อ แต่ถ้าคุณทำซ้ำพอแล้วมันจะกลายเป็นนิสัย ทุกวันนี้มีคนเขาบอกว่าการจะสร้างนิสัยอะไร คุณต้องทำต่อเนื่องทุกวันเป็นเวลา สาม สัปดาห์หรือ ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วสิ่งนั้นจะเป็นนิสัยติดตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นการติดบุหรี่ ติดเหล้า ติดหนังสือพิมพ์ ติดละคร หรืออะไรก็ตาม แรกๆคุณจะรู้สึก เอ้ย บุหรี่ทำไมมันเหม็นอย่างนี้ คนสูบได้ยังไง ทุกคนเป็นหมด สูบได้ยังไง แต่ถ้าสูบไปเรื่อยๆ มันติดแน่นอน เห็นไหม รู้ไหมว่าการอ่านพระคัมภีร์มันไม่ได้ขมขนาดนั้น มันไม่ได้เหม็นขนาดนั้น ถ้าเราอ่านทุกวัน อ่านทุกวันในที่สุดเราจะรักการอ่านพระคัมภีร์ และเราจะขาดไม่ได้ ไปไหนมาไหนเราจะพกพระคัมภีร์ติดตัวอยู่ตลอดเวลา เห็นไหม เมื่อวันก่อนเด็กคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าเขาลองกินเบียร์ ภรรยาผมถามว่าเราตกลงรสชาติเป็นยังไง เขาบอกขม แล้วถามกินอีกไหม บอกไม่เอาแล้ว แต่รู้ไหมว่าทำไมผู้ใหญ่ทุกวันนี้ติดเบียร์กัน ครั้งแรกเขาเคยขมมาก่อน แต่เขากินเพราะเขาอยากพิสูจน์ความเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่กินเบียร์ ฉันก็กินได้ เขาพิสูจน์อยู่ ยี่สิบเอ็ด วันในที่สุดเขาก็เลยติดเบียร์ ชีวิตของพวกเราเหมือนกัน เราจะติดการโกหกหรือว่าติดการพูดความจริง คุณต้องทำสิ่งนั้นซ้ำ สักระยะหนึ่งในที่สุดมันจะกลายเป็นนิสัย พระเจ้าทรงชำระชีวิตเราให้สะอาดแล้ว นี่คือสาเหตุที่พระคัมภีร์เตือนเราว่าอย่ากลับไปเกลือกกลั้วกับสิ่งเหล่านั้นอีก เพราะเป็นไปได้ที่คุณจะกลับไปติดสิ่งที่ชั่วร้ายได้อีก แต่กลับกันให้คุณทำ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าห้ามอย่างเดียว พระคัมภีร์บอกว่ามีอะไรที่ให้เราทำบ้าง เพราะว่าการบางคนบอกว่าถ้าฉันไม่ทำดีไม่ทำชั่วฉันตายแล้วไปไหน ตายแล้วก็ตกนรกอยู่ดีแหละ ถูกไหม เพราะมันไม่เกี่ยวข้องกับการที่เราดีหรือเราชั่ว การเข้าสวรรค์ได้คือการรับพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า การให้พระองค์ปลดบาปให้มันไม่เกี่ยวกับตัวเองทำดีไม่ทำดีทำชั่วไม่ทำชั่ว แต่กลับกันคนเฉยๆนะ คนที่เป็นคริสเตียนแล้ว ถ้าเราไม่ทำดีอะไร และเราไม่ได้ทำชั่วอะไรก็ตาม เราก็พลาดพระพรของพระเจ้า เพราะการจะได้พระพรของพระเจ้ามีเงื่อนไข พระเจ้ามักจะบอกว่าถ้าเจ้าทำสิ่งนี้สิ่งนั้นและสิ่งนี้จะเป็นของเจ้า ถ้าเจ้าทำสิ่งนี้และสิ่งนั้นอีกสิ่งหนึ่งก็จะเป็นของเจ้า เห็นไหม อย่างถ้าเจ้ายกโทษให้กับเขา เจ้าจะได้รับการยกโทษ ถ้าเจ้าให้แก่เขา คนก็จะให้แก่เจ้า ดังนั้นถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราก็พลาดพระพรที่จะเข้ามาในชีวิต เห็นไหมงั้นพระคัมภีร์ถึงได้เต็มไปด้วยคำสอนให้เราทำสิ่งนั้น ทำสิ่งนี้ และเมื่อเราทำมากขึ้นเรื่อยๆ ทำอยู่เสมอ ไม่ว่าครั้งแรกจะฝืนตัวเองมากเท่าไหร่ ในที่สุดมันจะกลายเป็นนิสัยของคุณ ไม่ได้อวดอ้าง แต่อยากจะบอกให้รู้ว่าเมื่อก่อนผมใส่แบงค์ยี่สิบเข้าไปในซองถวายที่คริสตจักรแรก ผมทำใจอยู่นาน หลังจากที่กล่อมตัวเองได้เสร็จว่าอย่างน้อยเขาก็เลี้ยงอาหารเรามื้อหนึ่ง <laughs> การจะใส่ยี่สิบบาทก็เหมือนกับเราไปกินข้างนอกนั่นแหละ เรากินข้างใน เราก็เริ่มใส่ แต่รู้ไหมว่าแบงค์ห้าสิบเนี่ยไม่เคยอยู่ในความคิดเลยด้วยซ้ำไป หันไปมองคนข้างๆเขาถวายแบงค์ร้อยกันสีแดง เราคิดอยู่ตั้งนานว่าจะถวายได้ยังไง แต่ในที่สุดเราตัดสินใจว่าถ้าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระองค์ต้องสั่งเราได้ ผมตัดสินใจรวบรวมความกล้าทั้งหมด ใส่แบงค์ห้าสิบเข้าไป ผมจะบอกคุณให้นะ พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยตลอดเวลามารพูดกับผมตลอด อยากรู้ไหมการสามัคคีธรรมกับกับมารเนี่ยอย่างเข้มข้นคือตอนไหน คือตอนที่คุณใส่เกินกว่าที่คุณคาดเอาไว้นั่นแหละ เอเมน และไม่เพียงแต่มันจะพูดกับคุณตอนที่คุณใส่ลงไปแล้ว มันจะพูดกับคุณตลอดสัปดาห์ด้วย แต่ผมฝืนใส่ห้าสิบ ใส่ห้าสิบ ใส่ห้าสิบ จนในที่สุดการใส่ห้าสิบบาทลงไปเป็นเรื่องธรรมดา โดยไม่คิดอะไร แต่มันยังตะขิดตะขวงอยู่เพราะรายได้ของผม ผมสามารถใส่แบงค์ร้อยได้ แต่ในที่สุดผมรวบรวมความกล้า คราวนี้มันง่ายขึ้น ถ้าเราเอาชนะเรื่องหนึ่งได้การเอาชนะขั้นต่อไป มันจะไม่หนักมากขึ้น ในที่สุดการใส่แบงค์ร้อยก็ตามมา แล้วในที่สุดการใส่แบงค์ห้าร้อยก็ตามมา แล้วในที่สุดการใส่แบงค์พันก็ตามมา โดยไม่รู้สึกเสียดายเลย แม้แต่นิดเดียว เห็นไหม และไม่เพียงแต่เป็นการใส่โดยการไม่เสียดาย แต่เป็นการใส่ด้วยความเต็มใจ และเป็นความเชื่อว่าอีกหลายเท่าจะกลับคืนมา อย่างที่บอกนะครับ ถ้าคุณทำอะไรก็ตามไม่ได้ทำด้วยความเชื่อ พระคัมภีร์บอกว่านั่นคือสิ่งที่บาป การถวายพันหนึ่งโดยไม่เชื่อว่าจะก่อให้เกิดผลกลับคืนมา ก็บาปแล้ว เอเมน คำว่าบาปคืออะไรครับ บาปคือพลาดจากเป้าหมาย พลาดจากเป้าหมายของพระเจ้าแล้ว พระเจ้าต้องการให้เราไม่พลาดจากเป้าหมายของพระองค์ ไม่พลาดจากพระพรที่พระองค์ได้เตรียมเอาไว้ แต่คนเราจะได้รับพระพรก็ต้องเชื่อฟังและเต็มใจ เอเมน วันนี้เรากำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ เรากำลังพูดเรื่องพระเยซูเป็นเจ้านายชีวิตของเราอยู่ ถ้าพระองค์เป็นเจ้านายชีวิตของเรา พระองค์ย่อมต้องสามารถสั่งเราได้ทุกด้านในชีวิต พระองค์ย่อมสามารถสั่งเราได้เหมือนเราสั่งลูกของเราได้ วันนี้เรามีคุณพ่อนั่งอยู่ในห้องนี้นะครับ ผมอยากถามเคยสั่งอะไรลูกบ้างครับ
สั่ง
สั่งอย่างเช่น
ล้างมือทานข้าว
สั่งให้ล้างมือ สั่งให้ทานข้าว พระเจ้าสั่งให้เราชำระชีวิตเราให้สะอาดได้ไหม พระเจ้าสั่งให้เราทานพระวจนะเป็นอาหารได้ไหม ได้ มีอะไรอีกบ้างนะครับ
สั่งให้ทำการบ้าน
สั่งให้ทำการบ้าน พระเจ้าสั่งเราได้ไหม ให้เราทำดีแก่คนอื่น สั่งได้ไหม พระเจ้าต้องสั่งเราได้ทุกเรื่อง ถ้าพระองค์เป็นเจ้านายเรา เอเมน แต่น่าเสียดายหลายคนนะครับ ไม่ได้ให้พระเยซูเป็นเจ้านาย ที่เรากล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้เราเปิดเจอวิวรณ์ ผมรู้ว่าเปิดหาลำบากนะ เพราะมันเล่มสุดท้ายเนี่ย เราต้องไล่หามาตั้งแต่ปฐมกาลใช่ไหม กว่าจะมาถึงเล่มสุดท้ายมันใช้เวลานานไง มัน มันลึกสุดแล้วอะใช่ไหม ไม่หรอกครับ วิวรณ์เนี่ย แค่พลิกปกหลังก็เจอแล้ว วิวรณ์บทที่สิบเจ็ด ข้อที่สิบสี่นะครับ ผมจะอ่านกลางข้อนะ ต้นข้อได้กล่าวถึงศัตรูของพระเจ้าได้ลงมาทำสงครามนะครับ แต่กษัตริย์เหล่า อ่า อ่านตั้งแต่ต้นข้อก็ได้ กษัตริย์เหล่านี้จะกระทำสงครามกับพระเมษโปดก คำว่าพระเมษโปดกหมายถึงลูกแกะ ลูกแกะในที่นี้คือพระเยซูคริสต์นั่นเอง พระองค์เป็นลูกแกะบนเครื่อง อ่า บนแท่นบูชา เป็นแกะที่รับบาปผิดทั้งสิ้นของมวลมนุษย์ไป นี่ นี่คือสาเหตุที่เราเรียกพระองค์เป็นลูกแกะนะครับ และพระเมษโปดกจะทรงมีชัยชนะขอบคุณพระเจ้า